มีงานให้ทำเด้อมีงานให้ทำก็ทำงานแค่นี้ ถูกดาวเรืองตอนเย็นนี้ เออถูกดาวเรืองด้วย
เสียงใครเอ่ยเสียงใครเอ่ย
เขาโอ้ยเขาไปอยู่กับลูก
มากันแล้วมากันแล้วนะคะ
ไม่ลูกป้าเขาแข็งว่าง
กี
นี่นะคะนิก
้
โอ้โหนิกกี้ก็
กี้ก็มาแล้วนิกกี้
นิกกี้นิกกี้
ดีใจนะคะ
นิกกี้คิดฮอดเด
นิกกี้ก็ดี้ใจป้า
นะ
เออ
คิดฮอดแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต่อ ป้า
อ่านิกกี้จะว่าเออเจ้ยมาแล้วแม่ออฟมาแล้วจะได้กินปิ้งไก่
มาแล้ว
โอ
ไม่ได้เจอ้
แล้ว
นิกกี้ก็แสดงความดีใจ
เจอนิกกี้อยู่ นิกกี้ก็ไปหาเยี่ยมค่อยอยู่เนาะ
อุ้ย ได้ปอกข้ออย่างดีพร้อม
อืม
เออนิกกี้
อ่านเบิ่งนั่น
อ่านว่า
อ่านว่า
โอ้
สตอรี่
อ่านว่า
ศูนย์เก้าสี่สาม
บ่แม่น
ผู้บัวบานบอก
สามห้า
พูน
คอ
แปด
อ่านคุณให้
สอง
อ่านข้าง
อ่านชื่อ
หนึ่ง
นั่น
คุณ
เก้า
น้องหมาครูบัวบาน
น้องหมาปูเออ
เออ
อืมหมาอะไรนะ
อืมน้องหมา
บ่หูจักความหลายอ่านแต่เลข
ครูบัวบานบ่
โอ้ น้องหมา
อุ้ย
ครูบัว
น่าเห็นบ่
โอ้
โอ้
ไปอยู่มุกต้องไปอยู่นู่นเด้
เจ้าได้ซื้อไม้เอ่อได้ซื้อไม้หรือบ่พ่อใหญ่นิกกี้
อ้าวนี่ได้ครูแล้วเนี่ย
เอา
โอ
อืม้ อันนี้ก็อยากปอเลาะเขา
โอ้คุณนะคุณนะ
อืมอันนี้ก็โตเร็วเนาะ
สามีอนุญาตให้มาแล้ว
อืม
ป้า
อืมเป็นจะไหนเออว่า
ก็อนุญาตแล้ว
ย่านิงก็มาแล้วนะค
ถามข่าวสามีก่อน
สามีก็สบายดีแต่ว่าข่อยนี่แล้วมันหาให้กินเราข่อยทั้งจอยโรคจอยโรคข่อยบ่อยากเขา
ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้
ไป
<laughs>
ไปกินข้าวบ่แซ่บได้มันบ่มีหมู่กินเนาะ
มันเป็นยังไงจะมากินเขาวบ่แซ่บไปดูแลสามีจะว่าจะแพ้จะเป็นยังไง
เออดูแลสามีแล้วเหมือนกับดูแลเด็ก
มันเหงา
เอาคือว่า
อ้าวมันก็อย่างนั้นอยู่แล้ว นี่แหละเขาจะว่าปฏิบัติสามีเหมือนดังลูก
กินกับขะล่ำก็เฮาอีกเฮาก็ได้ขะเลยได้ขะล่ำปลาแดกปลาลาก็บ่ได้กินบัดนี่มันก็เลยบ่ถึกปากเฮา
เออ
หอมเลยกินปลาร้าหอมเลย
โอ้สรุปแล้วกันนัดกันผอมแล้วคารำคือกันแบบนี้
อ่านี่นะคะ
คาลัมคือกัน
เพราะเขาไม่ให้ใส่ข้าวเบื่อข้าวแช่ก็ไม่ให้ใส่
มากลับมาก็ทักทาย
อ้ายเห็นไหมฮันนี่สวยกว่าเก่าไหม
ว่าใช่สวยกว่าเก่าสวยกว่า
เออ
เออสวย
เก่า
ก็สวยกว่าเก่าอยู่
กว่าเก่าไหม
นี่ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ
เนาะนี่นะคะแต่คุณอนุวัฒน์นี่เหมือนเดิม
สวัสดีนะคะ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เหมือนเดิมทุก
รอเหมือนเดิม
ด้วยนะคะ
อย่างเลย
รอเหมือนเดิม
ใช่ไหมปุ้งปุ้ยเหมือนเดิม
ขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ปุ้มปุ้ยเหมือนเดิม แต่ก็เนาะดูดีเหมือนเดิม
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้กินอะไรนะนี่
อืม
อืม
อะไรก็กินไม่ได้
มาป้าให้บ้าน
ก็ดูดีเหมือนเดิม
ดูดีเหมือนเดิม
นี่ป้าคำสายก็อุ้ยลุยอยู่เหมือน
ไอ
เหมือน
เดิม
อันสมบูรณ์เหมือน
เดิม
อืมนี่นะคะ
เดิม
สมบูรณ์เหมือนเดิม
อ่า
สมบูรณ์สมบูรณ์แต่ย่าหนิง
พอสรุปแล้วเอาเดี๋ยวตอนนี้เขาเศร้าคาล่ำแล้วบ่จ้ะ
แต่
ย่านิงเป็นอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวสำรวจก่อน
เขาก็ไว้ก็บอกกับลุงจิมว่าลุงจิมว่าสิ
ดูสิ
อ๋
ไปอีหลีบอกกับฮอดเจ็ดมือแล้วก็
อย่านิงก็
มาอีหลีแล้ว
อ่าสวยกว่าเก่า
คอยบ่ได้
เอาผ่าน
นะค
ไปทำ
ผ่านไปแล้ว
ะ
ศัลยกรรมมา
เห็นสามีเจ้านั่ง
ฮะ
ไปทำศัลยกรรมมาคอย
สบาย
เหรอเห็นบ่
ก็ได้ ยาย
ก็นั่งสบายนั่นแหล้วเนาะไม่ได้ออกแดด
ยายนี่คอยก็ไปทำศัลยกรรมมานะ
ทำแบบไหนอาบอกมา
เอา
เออ
โอ
ย่าหนิงก็
เนาะ
้คุณไปทำ
ไปทำสวย
แม่นบ่
คิ้วทำสวยเออไปทำตา
ไหนหน้าน่ะ
เขาก็
โอ้
มาจะไหน
ไปทำขนตามา
รู้แล้วรู้แล้ว
ทำขนตามา
ย่าหนิงก็ไปทำสวยมา
อ๋อ ไปทำสวยมาแล้วก็
ลูกคอยพา
ยายฮันนี่ก็ไปทำ
สวยกว่า
ลูกคอยพาไปแปลงร่าง
สวยมา
ทีมนี้
เออ
แล้วข่อยนี่แล้ว
มาเจียวเจ้าเจียวเจ้า
ไปต่อต่อ
เออ
เมื่อกี้ยังเหงาอยู่ครับ
ขนตามาบ่
เมื่อกี้นี่เหงา
อ่าเหงาเพราะว่าไม่มีเพื่อนคุยไง
เหงา
ไปแปลงร่างมา
ไป
อาจจะไปคุยเขาก็กลัวเขาว่า
ย่านยายฮันนี่ได้เลื่อน
โอ
ยายฮันนี่ได้ลื่น
้
อย่าง
ย
ยายฮันนี่ได้ลื่นเฮ็ดหยังเนาะ
อาสาวเจ้ยนี่ใคร
ให้คอยได้
เหมือนเดิม
พูดก็ไม่ได้ว่าเนาะ
ไปไปเฮ็ดมาแข่งเจ้า
อ่าก็เลยหยอกกันได้นะคะ
ไม่ว่าแล้วน่าจะว่าทำไม
ขอย่านเจ้าได้เลื่อนควาย
เออจะไปเหยียบหางหมาแล้ว
ตอนนี้เรามาเจอนะคะเพื่อนฝูงแล้ว
เออเดี๋ยวมันจะงับขาเอาเด้อ
เพื่อนฝูงเราเยอะแล้วก็เนาะ
เดี๋ยวลง
อืม
โอ้ยมือนี่คอยเอาอันพักอันนั้นมาฝากเด้อ
ฟักอีหยัง
พักอันนั่น
ทั้งผักหวานทั้งผักขาแล้วคำบอกว่าให้เอามากินเนาะ
เฮ้ย พักขามา
โอ้ยก็อยากอยู่นั่นแหล้วเนาะอยู่นี่แหละปากแห้งปากเหืออยู่
ผักขา บ่แมนผักขยา
ว่าแล้วผักขะยาเขาไม่ได้เอามา
ชะอมผักชะอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามอีแม่ก่อนถามอีแม่หน่อยอีแม่บอกว่าพ่อจะมาปล่อยไว้นี่
อืมพ่อจะมาปล่อยจะไปกรีดยาง
อืม เออ
ปล่อยแน่นอน
โอ้
ปล่อยแน่นอน
นั่น
ฮะ
เอาแล้วปล่อยแล้ว
ก็ฝนตกแล้วเขาก็จะกรีดยาง
ยังนานนู่นแล้วเพิ่นก็จะปล่อยกะ
อืม
ความ
อืม
ค่อยนะมาทำไมค่อยว่ามาหาซื้อลำมันไหมลำมันที่บ้านมัน
สลาด มาหาซื้อละมัน
โอ
ไม่มี
ได้
้จะกลับไปอีกแล้วเหรอ
ก็จะกลับไปปลูกมันไว้ก่อนเพราะว่ามันปีหน้ามันห้าหกบาท
บอกแล้ว ที่เอามอเตอร์ไซค์มาแกก็เอาไปเก็บ
โอ้โต
ก็เลยอยากจะมาหาลำมันเพราะ
รีบรีบ
เวลาหนูจะ
เขาไม่ปล่อยหรอก
ว่าแม่ออฟบอกว่าได้ลำมัน
เวลาหนูจะอ้างเขาเอาไปเก็บ
อ่าบ้านพี่น้องเราก็เยอะเด้อลำมันน่ะ
นั่นแหละ ก็หาให้หน่อยเด้อ
เออ
ปล่อยแล้วให้อยู่กับ
ก
เขาก็ไม่ได้
สัตว์
า
หาเองเขาก็ไม่ได้หาเขาก็ซื้อเอา
พี่น้องอะไรนะ พี่น้องอ่าป้าสร้อยเราน่ะล่ะนู่นไปถามเลย
บอก
เออลำมันเยอะ
โอ้ยจะแม่นเนาะ
เปิดก็ซื้อเอา
อืม เรามีญาติเออก็ซื้อเอานั่นแหละเขาไม่ขายแพงหรอกเดี๋ยวค่อยจะ
ฮะ
โซละมัน
พาไป
เอาเอาเอาสารมาปูเฮามาคุยกัน
ละญาติละมันกันแหละ ไปหาซื้อละมัน
หาเขาสู้กันกินมาเนี่ย
อนุวัฒน์ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนเก่าตุ้ย
กินแล้ว เอากระเทียไว้แล้ว
จิม
นุ้ยคือเก่า
นี่หนูแกงหน่อไม้มาหม้อหนูกิน
เออ
ที่ไหน
นี่ไงเขากำลังกินกันน่ะ
ใครแกงมา
หนูนี่แหละแก
มาใช้บ้านนี่นะ
โอ้แกงหน่อไม้บ่
อืม
เดี๋ยวไป
เอ้าเอาออกแล้วเหรอได้ผูกแขนเนี่ย
ไปตักไปตักมากิน ไปตักมากิน
ออกแล้วเพิ่งเอากรรไกรตัดพวด
เออ ไปกินแกงหน่อไม้
ก็รู้
มา
ออกออกตอนไหนก็ได้อ่ะ
ค่อยว่าสิหาหน่อไม้ขายหน่อไม้
ก็เอาตรงไหนก็ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
ออกค่อยกันมาก่อนปลาคำใสหน่อไม้หุ้มน่ะป้
โอ้ย
คลิปนี้ก็เนาะ
าไฟล่ามนะเดี๋ยว
เสี่ยวค่อยนะ
นี่นะคะแม่ออฟมาก็ได้งานทำเนาะ
เอามาขายให้ค่อยบ่อยวันนี้เอามาขายอีกค่อยบอกว่ากินยังไม่หมดเอาไปขายที่อื่นเถอะ
บ่
เพราะว่า
สั่งเขาละมาแน่
มาแล้ววันนี้ก็มาแล้วเขา
อืม
ค่อยไม่ซื้อวันนี้น่ะ
ขอบคุณมากมาก
แข้งขาลอย
แล้วก็พรุ่งนี้ไม่ได้ไปหา
เฮ้ยมันคือรุดเฮ้ย
เมื่อรืนนี้ก็ไปหาอีกแกบอก
นี่
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิป
เอาเหรอ เป็นไหม เป็นยังไงเนี่ย
ไม่มีสักที่
มันไม่มีสักที่
เน็ตไม่มา
โอ้ยของค่อยนะมันมี
วันวันแรงงานมันเลยหยุด
ก็ยังไม่ได้โหลดเลยสองเครื่อง
เน็ตมันหยุด
เออใช่
วันแรงงานวันนี้
สำนักงานเขาหยุดหรือเปล่าเนาะ
เหรอมันไม่ต้องลงหัวก่อน
เออทำอันได้นี้นะทำอะไรไทยบ้าน
ไม่รู้เหมือนกันนะเขาทำกันยังไง
เอามาเอามาทำ
บอก
ไปเราก็ทำคนละอัน
ไป
เออตัวนั้นแหละเขาจะมัดตัวนั้นแหละเขาไม่ได้เก็บเลยเขาว่าเขาจะมัดแต่เขาก็เลย
เอาทำคนละอัน เดี๋ยวป้าคำใสก็ดูแลร้านไปแล้วก็จะทำด้วย
ทิ้งไปเลย
ใช้ขวดนะมาให้ค่อยหน่อยเด้อ
ก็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 เชื่อเลยบ่
อ้าวโผล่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 
เขาให้ทำคนละอันเนาะ
พอละอันใส่หัวเข่าโลดนี่เลยพูดนะผูผูผูจะไปเอาลูกขวดอยู่ถังมานะ
แต่ เขาทำแบบนั้นหรือเปล่า ทำที่ว่าที่วัดที่ห้อย
อันนี้หันขวดนะ
เดี๋ยวค่อยจะเดินเปล่าอยู่ที่บ้านให้
มันเหลือสอง
ป้าป้าคำใส
นี่นี่นี่ขวดอยู่ถังนี้
เพราะว่า
เอาไปสับไป
เมื่อ
ไปแล้วแม่เจ้าน่ะ
เมื่อกี้นี้
ห่านใส่ผู้ใหญ่อีก
นั่นละ
บ่หูจักว่าผู้เฒ่าบ่
น้องหนูบอกว่าไป
โอ้ละ
โอ
เอาอยู่นู่น
นั่นน่ะได้บุญหลายน่ะ
้ยเนาะ
เท่ายิ่งดี
เอาจริง
ยิ่งเท่ายิ่งโดนใช้ยิ่งดี
เออ
ได้บุญเยอะ
ก็จะได้
เวลาลำน่ะคิดถึงแม่แม่เฒ่าบ้างเด้
ไม่ใช่
ไม่
อไม่ไม่คิดถึง
เขากลัวเหนื่อย
ไม่
กลัว
เออ
ไม่ไม่ไม่
เหนื่อย
เออ
ไม่ไม่คิดถึงหรอกเพราะว่ากลัวจะ
เขาทำก็กลัวเหนื่อย
เออถ้าถ้าลำนี่กลัวผู้เฒ่าเหนื่อย
ก็จะเป็นลมตากแดด
เออกลัวเหนื่อย
ถ้าใช้นี่กูจะใช้มึง <laughs>
เออ
โอ้
เฮฮากันนะคะที
เฮฮาปาร์ตี้กันเนาะ
อื ม
ค่อยมาก็ได้แล้ว
อืม
นั่นได้แล้วเจ้ย
ที่พูดนี่พูดจริงใช่ไหม
อยู่โน่นก็มีนะกลุ่มหนึ่งนะ
ที่พูดนี่พูดจริงใช่ไหม
กลุ่มมันก็มี
อยู่ฝั่งโน้นก็มี
เอาอ่านแล้วโคตรนะผู้ดีเนี่ยเอาหลายมันละปี
เออ
เสียงอะไรเนาะปองแป้งปองแป้งอยู่
น่ะ
เอฟซีก็ว่าละมากอะซอยขารถแซวแซว
อืมก็ดี
โอ้ดีแล้วที่เขาช่วยค่ารถนะโอ้ยข่อยอยากได้เด้
ดีแล้วดีแล้ว
อืมค่อยก็อยากได้แบบนี้
ดีแล้วดีแล้ว
อยากให้มาซอยขารถแซวแซว
เนาะ
อืม
ดีแล้วล่ะย่าหนิงเอ้ยที่เขาช่วยนะเจ้ามาเจ้าก็ได้ลำอยู่
อืม
เจ้า
สีนี้สวยนะสีไอ้นี่เนาะ
ก็อยู่กับเพื่อนนี่แหละ
ป้าบอกว่าอย่าบอกนะว่า
ถ้าไปหาเอ่อถ้าไปอยู่คนเดียวก็คิดถึงเพื่อน
ฮะ อะไรนะ
อย่าไปทำที่มัด ข้อยก็
อาสังวา
มาบ่ได้นานแล้วข้อย
เห็นไหมผมไม่
โอ้
ก็สิได้
เยอะแล้ว
ยรู้ใจใช่ละ
ไปกรีดยางแล้วยาย
พอแล้ว
ป้านี่
เอ้ย
ป้านี่รู้ใจ
ฤดู
เมื่อวาน
แท้
ไม่ได้ใส่สักทีสีนี้
นี้เขา
อืม
เมื่อวานนี้เขาคล้องคอไม่รู้เท่าไหร่อันเนี้ยหนูก็เอามาอยู่
ไหนชุดมาหรือยังเสื้อเขียวเสื้อขาวเสื้อดำ
ยังเลย
เขาบอกว่ามีมาแล้วนะเสื้อเขียว
คือว่าเอาไปบ้านแม่นกสะ
ก็ยังไม่เห็นเลย ก็ไม่รู้
ไป
รอสองวันมาแล้ว
เอามาหมดแล้วนะ เขาบอกว่าเอาไปให้แม่ออฟอยู่
อือฮึฮึเสื้อเขียวยูพีละยู
นู่นไม่ได้เอาไป
ไม
พวก
่
นี่
ยังไม่ได้
ได้แล้วเขาใส่ทึนๆแล้วเจ้าก็ได้ เออย่าชิก็ยังใส่วันนั้นน่ะ ว่ามาไม่ทันก็
โอ้คนละ
มาแล้วก็ใส่เลย
คนละไซส์อืม
คน คนละรอบ
คนละเกตถ้าใครไม่สั่งก็ไม่ได้ได้ ไม่ใช่ว่าเขาเห็น
ก็คนละเกตนั่นแหละเขาก็สั่งเหมือนกัน ป้าคำใสนะไม่ได้สั่ง
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แล้วเราในสนามเนี่ยแรงบ่
อ๋อยังไม่ได้จับ
ท้ายบ้าน
โอ้ยัง
ทำแบบ
ทำทำตรงนั้นเดี๋ยว
ไม่มีคนทำ
ค่อยจะจับให้
ไม่ออก ส้นมันน่ะเงินมันเอาไว้สิเด้อ
โอ้ยจะไว้เสร็จไว้เหรอ
ไหนก็ได้หมดขอให้มันอย่าออกมาโอ้ยขอยลังย่านจะได้ถามข่อยสุยางแค่บัดนี้
พูดไว้น้ำเจ้าก็ได้พูดอยู่หัวเข้าเจ้าฮะ อ้าวเพราะว่าอัน
โอ้ย เอฟ ซี คุยหัวความแล้ววันนี้
ยายก็ว่าเงินมันน่ะออกเห็น
โอ้ยคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์
ตาหน้าย้อนละมุนอยู่ลุย
กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ
คนมาหลายแล้วห้องเมืองก็
แล้วก็
มือเฮ็ดหยัง เมื่อยเผลอแต่ว่าอยู่น้ำหมู่นี่ยังหมุน
ฮะ
ตก
เมื่อเอาเสื้อเอาผ้ามาใส่
จะหกโมงแล้ว
ไปหาลูกเขย
แล้ว
ก็
หมู่ว่าผมผมหมู่กะไหล
แรงบางมีเสื้อ
ขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะคะ
หา โชว์ที่ก่อน
คอกลมแขนสั้นก็ สามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง คอปกแขนสั้น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คอปกแขนยาวก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ฝากด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง
หาอาบน้ำก่อน
กดติดตาม ขอบคุณค่ะ